ค่ะ สวัสดีค่ะ แมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ จากมหานครข่าวนะคะ ในสกู๊ปหญิงไทยในต่างแดน วันนี้แมวเหมียวมาถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มายังงานนี้เลยค่ะ งานใหญ่มาก จุดศูนย์รวมของคนไทยนะคะ มีสินค้ามีของกินมีอาหารมากมาย แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย ตามไปสัมภาษณ์เจ้าของคนจัดงานกันดีกว่าค่ะว่าเธอเป็นใครค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อชื่อยุพินนะคะยุพิยุพินเฮเบอร์
ค่ะ
เอ่อมาอยู่ที่นี่ได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็งานนี้ก็คือจัดมาได้สิบกว่าปีแล้วจ้ะจุดประสงค์ก็คือเพื่อคนไทยแล้วก็เอ่อครอบครัวคนไทยที่แต่งงานกับสามีฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มาอยู่ที่นี่ แล้วก็อาหารไทยเอ่อประเพณีไทยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนประมาณว่าคนไทยเราก็อยากได้รับวัฒนธรรม
คือว่า
แล้วก็ได้รับความเป็นไทยของเราในในเมืองสวิตเซอร์แลนด์นี้ใช่ไหมคะ
จ้ะให้มีให้มีความรู้สึกเหมือนว่าเออเราอยู่บ้านเราอะไรประมาณนี้เพื่อ
ค่ะ
เราคิดถึงบ้านเราค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อแล้วพี่พี่พี่เป็นคนจังหวัดไหนคะที่ประเทศไทย
อ๋อเป็นคนบ้านเกิดอยู่เพชรบูรณ์
โอ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่บุรีรัมย์แล้ว
้ อยู่บุรีรัมย์
จ้ะ
แมวเหมียวเองอยู่โคราชไม่ไกลกัน
อ๋อติดกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วอ่ากระแสการตอบรับดีไหมคะกับงานนี้
คืองานทุกอย่างมันก็ช่วงแรกๆมันก็มีล้มมีลุกอะค่ะแล้วตอนใหม่ๆที่เราเราทำมาที่ยุทำมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
พอมาได้หลาย ๆ ครั้งอะกระแสตอบรับจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
มันช่วงใหม่ๆมันก็มีขาดทุนมั่งขาดทุนครั้งหนึ่งก็เยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้ไม่พอพอดีขึ้นแล้วก็คือดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนว่าอยู่ตัวแล้วอยู่ตัวแล้วค่ะ ก็แมวเหมียวเองก็อยากจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆที่ทำให้คนไทยได้มาพบเจอกันที่นี่ขอบคุณมากๆที่ทำให้คนไทยรักกันนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ขอให้งานนี้มีตลอดไป
ค่ะ
หวังว่ามหานครข่าวของเรากลับมากี่ปีกี่ปีก็เจองานอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไปค่ะไปดูต่อนะคะว่ามีอะไรในงานบ้างขอบคุณพี่มากนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะจ้ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อเราเดินมาถึงงานแล้วสัมภาษณ์กับเจ้าของงานแล้วนะคะ ก็มาเจอนี่เลยค่ะสองสาวน้อยผู้นี้นะคะ มาดูซิว่าเธอสองคนทำอะไรเพื่อประเทศไทยบ้าง โอเคค่ะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
อ่าพี่น้อยนะคะสุนทรีมุลธาเลอร์โกชิมนะคะจากเมืองบาเซิลนะคะก็คือ อ่ามาอยู่ที่นี่ ยี่สิบสอง ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ตั้งกลุ่มนะคะคณะกลองยาวบาเซิลขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ก็โดยมีพี่นอมนะคะก็คืออ่าเป็นอ่าพี่น้องสามพี่น้องจริงๆแล้วสามพี่น้องนะคะที่อยู่ที่นี่
อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่น้อมพี่น้อมแนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ ประนอมนะคะ ประนอมฟอกลี่นะคะ เป็นพี่สาวของสุนทรีค่ะ นะคะ
ค่ะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือใครคะ
ค่ะ อีกคนหนึ่งก็คือพี่นีนะคะปราณีแฮนนี่นะคะคือสามพี่น้องอยู่ที่นี่
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็มีโอกาสได้ตั้งกลุ่มคณะกลองยาวบาเซิลขึ้นมาคือกลุ่มแม่บ้านและเยาวชนนะคะ
กี่ปีแล้วคะพี่
ที่ อ่าปีนี้จริงๆแล้วปีที่เก้าแล้วนะคะเลขสวยด้วยนะคะปีที่เก้าที่เริ่มต้นกันมา
อ๋อ ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าผู้หญิงไทยไกลบ้านนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอ่าคิดถึงบ้านคิดถึงอ่าประเทศชาติบ้านเมืองเรามาอยู่ใช้ชีวิตที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีคณะกลองยาวซึ่งแสดงที่วัดศรีนครินทร์นะคะโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อกิตติโมลีนะคะที่อยู่ที่นี่แล้วก็เราสามครั้งต่อปีค่ะเล่นที่นี่นะคะก็มีงานสงกรานต์นะคะแล้วก็งานวัดศรี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เดือนมิถุน
นะคะประจำปี
ค่ะ
า
แล้วก็กฐินพระราชทานนะคะ
ถึงพฤศจิกา
ค่ะ
สามครั้งนะคะที่เราคือเป็นชุมชนไทยเข้มแข็งในต่างแดนด้วย
แล้วแล้วกระแสการตอบรับของคนไทยที่เนี่ย
นะคะ
คือชื่นชอบกองยาวหรือว่ามีกิจกรรมร่วมกับเราเนี่ยเยอะไหมคะพี่
เยอะมากนะคะในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะพอมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ทุกคนสนุกสนานพอได้โห่ได้ร้องได้รำได้ทำเพลงแล้ว
มี ชอบมาก สนุกสนาน เหมือนได้อยู่บ้านเกิด
มันก็มีเออหายหายคิดถึง
เหมือน หายคิดถึงบ้านใช่ไหม่แล้วก็ยิ่งมาได้รำได้ได้มารำกลองยาวโชว์พี่น้องไทยมีอาหารไทยอย่างนี้
ค่ะใช ใช่ใช่
ก็จะทำให้มีความสุขกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นใช่ไหมคะ
ต้อง ถูกต้องค่ะแล้วก็ทำให้ลูกครึ่งนะคะที่ติดตามแม่หนึ่งนะคะสองแล้วก็ลูกครึ่งคนไทยที่เนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนรู้วัฒนธรรมพื้นบ้านเราด้วยแล้วก็มีเขาอย่างน้อย
ค่ะ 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 อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สายเลือดเนี่ยก็ไปเลือกคนไทยนะคะก็ความเคารพนะคะต่อผู้ใหญ่เอ่ยเลยได้เรียนได้เรียนประเพณีได้เรียนสิ่งนี้กับพวกเราด้วยแล้วก็พวกพี่น้องก็เคยทำสมาคมครูสอนภาษาไทยเด็กลูกครึ่ง
อืม ค่ะ อ๋
ใช่ค่ะ
ด้วยแล้วเราก็อยู่ช่วยในคณะสมาคมนวดแผนไทยโบราณและสปาแห่งสวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ
อค่ะ ว้าว
ค่ะ
แล้วแล้วพี่นอมแล้วก็พี่นอมรำด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ลำมานี่มือขวากลองยาว
มือกลองมือกลอง
มืออ๋อมือ
ค่ะ
เลยมือขวาเลย
กลองอ๋อ
สอนด้วยสอนน้องๆเอามาจากบ้านเลย
กลองยาวเรานำมาจากบ้านเราเมืองไทย
ใช่
ค่ะทุกอย่างเอามาจากบ้านหมดเลย
อ๋อค่ะ ค่ะก็ขอบคุณพี่นอมกับพี่น้อยแล้วก็พี่นีด้วยนะคะที่
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ
ทำกิจกรรมดีๆสำหรับคนไทยเรานะคะแล้วก็สำหรับแมวเหมียวเองก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
มหานครข่าวคือซึ่งสกู๊ปของแมวเหมียวเองคือหญิงไทยในต่างแดนก็อยากจะมาสัมภาษณ์พี่น้องไทยที่อยู่ในต่างแดนทุกๆประเทศนะคะยินดีที่รู้จักพี่สองคนนะคะ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาลากันด้วยเพลงนี้เลยค่ะกลองยาวกลองยาวมามาพวกเรากลองยาวด้วยกันมือสำรองใช่แต่กลองสั้นๆมือสำรองใช่แต่กลองสั้นๆมามาพวกเราละกลองยาวด้วยกัน
ยินดีค่ะ ค่ะ จะ ดึง จะ ดึงจะ ดึง จะ ดึงจะจะ จะจะ ดึงจะ
เออ
ดึงดึงค่ะบ๊ายบายค่ะยินดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะแมวเหมียวเองก็เดิน survey หลาย ๆ ที่นะคะ ก็มาเจอร้านอาหารไทยนะคะ เป็นคนไทยทำคนไทยขายคนไทยซื้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
สุวินาคริสเตนค่ะ
ค่ะ อยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
อ่าอยู่ได้สิบปีแล้วค่ะ
โอ
ร้านอยู่ที่ซูริกค่ะ
้ ออสซูริก
ค่ะมีร้านอาหารชื่อร้านสุวินา Fine Thai Food ค่ะ
แล้วอาหารที่เราขายเนี่ยคือทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะ ทำเองหมดเลย แล้วก็ลูกน้องช่วยกัน แล้วก็มีอาหารไทยภาคกลาง อาหารอีสานค่ะ ค่ะ ทุกอย่าง original หมดเลย มีก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยว
ว วัสดุนี่มาจากไทยเราหมดเลย
เราสั่งมาจากไทยค่ะค่ะ
โอ
ทุกอย่างเลย
้
ไม่ว่าจะเป็นไก่หยอง ไก่หยองอันนี้มาจากเมืองไทยค่ะ มีกระชอนเป็นแบบเอกลักษณ์ไทยด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าครกเราก็ใช้ครกยักษ์ มีกระท้อนจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ตกแต่งทุกอย่างเราจะทำเป็นลักษณะไทย เพราะว่าเราอยากจะ present ความเป็นไทยให้คนต่างชาติได้เห็นนะคะ
แล้วขายที่นี่มากี่ปีแล้วคะในงานเนี้ยค่ะ
งานนี้รู้สึกว่ามาได้ประมาณห้าปีแล้วมั้งคะห้าปี
ห้าปี
ห้า ค่ะที่นี่มา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นห้าปีอะค่ะ
ค่ะ แล้วยังไงเนี่ยมหานครข่าวในคอลัมน์หญิงไทยในต่างแดน จะตามไปถึงที่ซูริกเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แมวเหมียวก็มาถึงยังร้านของชำหลายๆอย่างนี้นะคะ มาพบกับเจ้าของร้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิรัตน์มุลเลอร์นะคะ อยู่เมืองชัฟเฟอร์ซันตอนเหนือของสวิตเซอร์แลนด์ เป็นเมืองน้ำตกที่สวยที่สุดในยุโรป
อ๋อ
อยู่ทางตอนเหนือติดเยอรมันค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ
พี่ตู่ขายอะไรบ้างคะ
ก็ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสปา แล้วก็ครีมต่างๆ เกี่ยวกับพวกผิวพรรณ
ของไทยเหรอคะ
ของไทยนะคะ มาจากของไทยเลยค่ะ
อ๋อ แล้วขายดีไหมพี่
เออก็ขายดีค่ะ เพราะเรามีสาขาในยุโรป แต่วันนี้เนื่องจากอากาศฝนตกแล้วก็หนาว
ค่ะ
แล้วก็มี ลูกเห็บตกค่ะวันนี้
ก็เลยมีคนเดินช็อปหน่อยเนาะพี่เนาะ
ค่ะเดินเดินช็อปหน้า
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ตู่มากนะคะ จากมหานครข่าวในคอลัมน์ผู้หญิงไทยในต่างแดน
ค่ะ
ขอให้พี่ตู่มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแมวเหมียวเองก็มาพบบุรุษหล่อคนหนึ่งเลยค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ นี่เลยค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
เอ่อลุงแดงเป็ดนครปฐมฮะ
อ๋อไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ขาหมู ทุกอย่างมีหมดแล้วนะตามนี้ครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามัน มาอยู่เมืองนอกต้องสู้อ่ะ
เราทำด้วยเป็ดทุกอย่างใช่ไหมคะ
ครับครับนี่ครับเป็ดของเรา
อืมค่ะ
แต่เป็นกล่องอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ทำขายคนไทยที่ทั้งทั้งวิทย์ก็รู้จักเหรอ
พี่ขายมากี่ปีแล้วคะ
โอ้หลายแล้วหลายปีแล้ว
แล้วขายดีไหมคะ
ขายดีครับขายดีครับ
ขายดีมาก
ช่วยวัดช่วยอะไรเราก็ช่วยหมดอ่ะ
อ๋อค่ะ ก็จากแมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ มหานครข่าวในคอลัมน์หญิงไทยในต่างแดน
ครับ
ดีใจมากที่เห็นพี่ นำอาหารไทยมาขายแบบนี้นะคะ
นี่ก็น้องๆมาช่วยกัน
อ๋อ นี่มาช่วยกันค่ะ
น้องสาว
ก็ขอบคุณพี่แดงมากนะคะ ที่มาร่วม ให้ความสุขกับพี่น้องชาวไทยของเราที่นี่ แล้วก็ขอบคุณในบุญนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
มีงานปาร์ตี้อะไรก็มา
ค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านอาหารไทยที่อร่อยที่สุดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
น้องนาคค่ะ ร้านเราร้านเรามีส้มตำแล้วก็เป็นเอ่อ
ค่ะ
noodle station นะคะ เมนูเอ่อเส้นๆ แล้วก็เป็นเมนูต่างๆ ส้มตำหลากหลายเมนูเลยนะคะ
ขายที่ไหนบ้างคะ
เรามี catering ค่ะ แล้วก็พี่สาวก็คือรับสอนการแกะสลักทุกสิ่งทุกอย่างในการเอ่ออาทำอาหารไทยค่ะ ทุกรูปแบบเลยค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่พวกเราได้มาเจอกันเนาะในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นเรื่องยากมากเลยนะที่คนเราจะมาเจอกันใช่ไหมคะ
ค่ะ งานนี้ก็เหมือนกับว่านัดเหมือนกับพบพี่น้องชาวไทยนะคะ
ขอบ
ได้รวมตัวกันได้เจอหาอาหารอร่อยๆกินกันค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้ขายดีๆนะคะร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเจอนี่เลยค่ะ
ค่ะ กล้วย
กล้วยกล้วยแขกเหรอคะกล้วยแขกบ้านเรานะคะนี่นี่ไม่ใช่อยู่เมืองไทยนะคะนี่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะนี่เลยค่ะสัมภาษณ์เจ้าของสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อป้าแป๋วค่ะ
ป้าแป๋วป้าแป๋วทอดเองเปล่าคะ
<laughs> ทอดเองค่ะ กำลังจะทอด
อ๋ออันนี้สูตรสูตรบ้านเรา
ข้าวเหนียว สู สูตรโดยตรงเลย
สูตรโดยตรงเลย
<laughs> ขายมาสามสิบขายดีมาก
ขายดีไหมคะ
ขายดีมาก ขายงานสถานทูตงาน อูชี่ที่โลซานเป็นหลัก
ส่วนมากผู้บริโภคเป็นไทยหรือฝรั่งคะ
ไทยค่ะ
ไทยเหรอคะ
ไทยฝรั่งเยอะมาก ทานที่นี่หมด เมื่อกี้มาช้าไปเต็มเลย
ค่ะ เหรอคะค่ะแล้วป้าแป๋วก็ขายอ่า
<laughs> ข้าวเหนียวมะม่วง
ค่ะ
ข้าวขาหมูก๋วยจั๊บ ขนมเทียนขนมใส่ไส้
ขายที่ไหนบ้างคะ
ขายเฉพาะงานสถานทูตมาตั้งแต่ท่านดอน
ค่ะอ๋อ
ฮะตั้งแต่ท่านดอน
ค่ะ
ยี่สิบกว่าปี
ค่ะก
แล้วก็ขายเรื่อยมา
็ ค่ะแมวเหมียวเห็นมีขนมเทียนแล้วก็มีข้าวหลามด้วยแล้วก็มีขนมต้ม
ใส่ ค่ะ ใส่ไส้ทำเองหมดค่ะ
โอ้ ของของไทยล้วนๆค่ะก็ขอขอบคุณป้าแป๋วมากนะคะจากมหานครข่าวนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะของไทยล้วนเลย ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนาวมาก
หนาวมาก พอดีมาวันนี้สโนว์ลง
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะมาเจอผู้หญิงสวยคนหนึ่งนะคะอยากรู้ไหมคะว่าเธอทำอะไรอยู่นะคะแนะนำตัวเลยค่ะ
เอ่อชื่อพิกุลชัยสุนทรค่ะ มาจากร้อยเอ็ดค่ะ มาอยู่ที่นี่เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
ร้อยเอ็ด ว้าวพี่ทำอะไรที่นี่คะ
แล้วก็ เปิดร้านอาหารไทยค่ะ
โอ้จริงๆเหรอคะ
พี่ พี่สาวไปไปไปทานหลายครั้งแล้วค่ะ เป็นอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
นั่นเห็นไหม
ไม่เชื่อหรอกเพราะแมวเหมียวไม่
ค่ะ
อ่า
ได้ทาน
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวจะพาไป
เห็นเลยนั่นน่ะพาไปเลยนั่นน่ะ
อ๋อค่ะแล้วขายดีไหมคะพี่
วันนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ ขายได้เรื่อยๆ
ค่ะแล้ว
แต่ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าพี่น้องชาวไทยของเราในในเพจมหานครข่าวอยากจะติดตามอาหารของพี่ติดตามได้ทางไหนคะ
เอ่อเว็บไซต์ไทยการ์เทน
เว็บไซต์ไทย
เทคไทยการ์เทน
ไทยการ์เทนนะคะติดตามเธอนะคะ
เทคอเว
อ่า
ค่ะไทยการ์เทนเทคอเวสวิตเซอร์แลนด์
อ่าค่ะ
ค่ะเซฮาพุงเซฮาได้เลยค่ะ
ค่ะโอเค
คือต้องต้องใส่พุงเซฮาเข้าไปด้วยเนาะพี่อ้อยเนาะ
เซฮา
ได้ค่ะ
เออเพราะว่ามันต้องเป็นเซฮาไงคะสวิตเซอร์แลนด์ช่วยไงเนาะถูกต้องใช่ไหมคะ
ด้วย ค่ะแล้วยังไงนะคะอย่าลืมติดตามเธอนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วนี่ค่ะหนึ่งร้านนะคะเป็นร้านอาหารไทยเช่นเดียวกันนะคะมาพบกับเธอได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิพาแก้วจอหอค่ะ
แก้วจออุ้ยคนโคราชหรือเปล่า
โคราชค่ะ ใช่ค่ะ คนโคราชค่ะ
แล้วขายมากี่ปีแล้วคะ
อ่าขายงานไทยได้อ่าสองปีแล้วค่ะ แต่ว่ามีร้านเป็นร้านไทยช็อปค่ะได้
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อุทิคอนค่ะ
คะ
อุทิคอนอัมเซค่ะ
อ๋อนั่นแหละตามเขาพูดนี่แหละแล้วก็อาหารมีทุกอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ มีทุกอย่างค่ะ ส้มตำปลาทอดไก่ทอดปอเปี๊ยะเอ่อกระเพาะปลา แล้วขนมจีนก๋วยเตี๋ยว หมูเนื้อตุ๋นแล้วก็ข้าวแกงต่างๆค่ะ มีทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะก็ทางมหานครข่าวก็ต้องขอบคุณมากนะคะแล้วถึงยังไงก็ตามนะคะถ้ามีโอกาสจะแวะไปชิมนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สายพินค่ะ
ชื่อสายพินขายอะไรบ้าง
ขายก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แล้วก็ก๋วยจั๊บบะหมี่เหลืองหมูแดงค่ะ ส้มตำอาแล้วก็ของหวานค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายมาหลายปีแล้วค่ะ พี่มีร้านอาหารค่ะ อยู่ที่ลูเซิร์นนะคะ
ลูเซิร์นเหรอคะ
ค่ะไหมไทยค่ะ ร้านอาหารไหมไทย
อ๋อ
เทคเอาเวย์อยู่ที่ลูเซิร์นค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้พี่ขายดิบขายดีขอให้มีเงินกลับเมืองไทยเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่สายพินมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเจออีกหนึ่งร้านค่ะ เป็นร้านผลิตภัณฑ์ของไทยเรานี่คือบอสใจนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุชค่ะ
อ้าวชื่อนุชชื่อเหมือนเราเลย
ชื่อเหมือนดาวดีก็แสดงว่าเป็นคนสวย
จ้า
อ่า
คุณนุชขายอะไรบ้างคะ
อ่านุชเป็นผู้นำเข้าอ่าผลิตภัณฑ์อ่าในแบรนด์ของเขยลาวค่ะ
อู้
ใช่ แล้วก็จะมีปลาร้าที่ที่เราขายดีๆนะคะ มีปลาร้า มีสุกี้เย็นตาโฟ แล้วก็เป็นพวกอาหารไทยแล้วสินค้าโอท็อปจากราชบุรีค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่เป็นคนบ้านเดียวกับคุณนายเจ้อ่า
ค่ะคุณนายอ้อยใจนะคะ
ใช่
เรามีตัวใหม่ด้วยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ
กาแฟใครเอ่ย
ของหนูค่ะ
เหรอ
เคยลาวค่ะ
กินดีไหม
ตอนนี้หนูลดไปประมาณสิบสองโลแล้วค่ะ
ไม่เชื่อหรอกถ้าไม่ได้ชิม
ได้เลยให้ชิมได้เลยค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แต่เราก็ยังมีสินค้าไทยนะคะ
จากไทยค่ะ
แล้วถ้าหากว่าทางผู้ชมทางบ้านที่ติดตามเพจมหานครข่าวอยู่จะจะต้องการที่จะช็อปสินค้าคุณนุชติดต่อที่ไหนคะ
เขยลาวปลาร้าอินเตอร์ค่ะ อ่าทั้งเพจทั้ง
อ๋อค่ะ
เฟซบุ๊กชื่อเดียวกันเลย
อ๋อค่ะ เขยลาวปลาร้าอินเตอร์นะคะขอขอบคุณคุณนุชและทีมงานมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะแมวเหมียวก็แบบมือไม้เย็นไปหมดเพราะหิมะก็ตกนะคะขอปิดรายการข่าวของเราแค่นี้นะคะดีใจมากที่มาเจอคนไทยและพบกับแมวเหมียวและน้องเต้ศิระได้ใหม่ในมหานครข่าวนะคะสวัสดีค่ะ